สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนทำประตูใหม่อีกอันหนึ่งนะทุกคนนะ เราเรียกมันว่าประตูบานพับนะครับ เออเราเจอประตูบานเลื่อนไปแล้วใช่ไหมต่อไปจะเป็นประตูบานพับนะครับ วิธีการนั้นมันทำง่ายมากนะทุกคนนะเพราะว่าไอ้ประตูบานพับเนี่ย มันมีข้อดีคือเรานะครับจะประหยัดพื้นที่นะ และของที่ใช้มากกว่าประตูบานเลื่อนเยอะครับ เพราะว่าประตูบานเลื่อนเราต้องทำแท่งแม่เหล็กหลายอันใช่ไหมแต่ว่าประตูบานพับเราทำแค่มอเตอร์อันเดียวเห็นไหมครับ ทุกคนครับ เออ ดูว่าดูของนะ เนี่ยดูทำแท่งแม่เหล็กครับโอ้โหใช้เหล็กใช้เซเลเทียมใช้อะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามอเตอร์ใช้แค่ปุ่ม แล้วก็น้ำมันทาเอ้ยทำไมมันใช้ของน้อยเกินนะครับ โอเคนะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับ เราก็วางแผนไว้จะเอาพับบนพับล่างนะครับอ่าเริ่มจากพับบนก่อน พับบนเราจะวางตั้งอย่างนี้แล้วแล้วให้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ วิธีการก็คือเราก็ต้อง วางวงจรไว้ข้างใต้แบบนี้นะครับ วางวงจรไว้ข้างใต้แบบนี้ อ่าพี่ก็จะทุบทุบข้างล่างนี้ออกหน่อยนึงนะครับ ทุกคนครับ เพื่อที่จะเป็นแนววางวงจรของเราเนาะ เออเราก็เอามอเตอร์นะครับ วางให้หันขึ้นแบบนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมปรับมอเตอร์ก่อนนะทุกคนนะ โดยการคลิกที่มอเตอร์นะครับ เพื่อให้มันขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบ โอเคนะครับทุกคนครับ มันคลิกไม่ได้ตราบใดที่เรายังไม่ได้ต่อแท่งนะครับ พี่เข้าใจว่าอ่ะเราต่อแท่งไม้ออกมาก่อนนะ เออ เสร็จแล้วเราก็มาลองคลิกดูครับ โอเค ถึงจะคลิกได้ โอ้โหเกม เกม โอ้โห เกม โอเคครับทุกคนครับ เราก็วางมอเตอร์ไว้นะทุกคนนะ แล้วเราก็ต่อประตูออกมานะครับ แล้วก็คลิกที่มอเตอร์นะครับ ให้มันมีขีดเดียวแบบนี้นะ เพราะเราจะหมุนมันแค่ เอ่อ สี่สิบห้า องศานะครับ แบบประตูนะครับ แบบประตู อ่า แล้วเราก็ข้างล่างเราก็เอาดินถมนะครับ ทุกคนครับ เอาหินเรียบถมวางไว้นะครับ ใช้หินเรียบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาประตูมันหมุนหมุนไปมันจะได้แบบ ใช้หินหรือว่าบล็อกอะไรก็ได้ที่เป็นบล็อกธรรมชาตินะทุกคนนะ มันจะได้ไม่ติดไปกับประตูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการนะครับ อ่าปิดประตูไว้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ปิดประตูไว้นะครับ เสร็จแล้วก็จ่ายกระแสไฟเข้าไปนะ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าซ่อนวงจรไว้ให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับเรื่องนี่นะครับ เรื่องสวิตช์ทีหลังนะทุกคนนะนี่นะครับ เนี่ยพอปิดเปิดปุ๊บมันก็จะหันเข้าหันออกแบบนี้เนาะ ถ้าเราจะเอาหันมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็เอาประแจนะครับ ทุกคน คลิกมันหนึ่งทีนะครับ มันก็จะหมุนจากซ้ายไปขวาแทนนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็จ่ายไฟเข้าไปใหม่นะครับ นี่มันก็จะหันออกมาด้านนี้นะครับ นี่ก็จะกลายเป็นประตูแบบประตูบานพับนะทุกคนนะ คล้ายๆกับประตูเอ่อของของเราเลยนะครับ ที่ ตอนนี้ประตูแบบเนี้ย มันเอามาเล่นกับวงจรไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เออไม่ว่าเขาจะออกแบบมาสวยขนาดไหนเนี่ย มันต่อวงจรเข้าไปไม่ค่อยได้อะมันต้องแบบมีสายไฟมาระยงระยางนะครับ เออเพราะมันมันก็ดูน่าเกลียดครับ มันซ่อนวงจรยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวงจรประตูแบบนี้ก็คือทิ้งไปเลยครับ เราก็ ปั้นโมเดลมาก็ได้นะครับ ปั้นโมเดลมาให้มันดูสวยงามครับ เออ แล้วเราก็มาใช้วงจรอย่างเงี้ย ปิดเปิดมันเอานะทุกคนนะ เออ มันก็จะดูสวยงามกว่าครับ ถ้าใครไปทำเป็นประตูเมืองเลยก็ได้ใหญ่ๆเลยก็ได้นะครับ ปั้นมาสวยๆอ่ะ แล้วก็เอามาปิดเปิดได้เลยนะครับ ปิดเปิดได้เลย หรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยพี่มันหันมาด้านข้างอย่างเงี้ย มันเกะกะนะครับ มันเกะกะ เราก็จะเอาหันพับขึ้นพับลงครับ วิธีการเราก็ทุบออกก่อนนะทุกคนนะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทุบด้านนี้นะครับ คือถ้าเราพับลงจากตรงนี้เลยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นบล็อกที่สูงขึ้นมาหนึ่งบล็อกเนาะ เออ แต่เราอยากให้มันเรียบๆครับ เวลาเรากดเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะทุบพื้นลงไปนะครับ หนึ่งบล็อกแบบนี้นะทุกคนนะ เจาะลงไปแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อบล็อกออกมาแบบนี้หนึ่งบล็อกนะครับ เวลามันพับลงมานะหนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สามโอเคครับ พอดีนะ อ่า เราก็วางตรงนี้นะครับ เอาตัวของมอเตอร์วางตรงนี้นะทุกคนนะ ให้มันหันด้านข้างนะครับ แบบนี้นะ เพื่อที่เราจะหมุนพับขึ้นพับลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ คลิกหนึ่งทีนะครับ สัญลักษณ์มันคือ มันจะหมุนขวานะเนี่ย เออใช่ไหม สัญลักษณ์มันคือหมุนขวานะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อใจสัญลักษณ์เกมนี้นะทุกคนนะ เออ มันบ้าๆบองๆนะครับ เราต่อสายไฟเข้าไปแล้วก็เทสดูก่อนนะครับ เห็นไหม เออ สัญลักษณ์บอกหมุนขวา แต่ว่าพอเปิดแล้วมันหมุนซ้าย เมื่อกี้ก็ว่าเออแปลกๆมารอบหนึ่งแล้ว เมื่อกี้ก็ว่าวางถูกแล้ว เออ นี่นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็ซ่อน วงจรไว้เห็นไหมครับ นี่เราก็จะสามารถปิดเปิดประตูได้ แบบ สวยงามครับ เออ เวลาเราแบบ จะปิดมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เวลาเปิดปุ๊บมันก็จะพับลงมาครับ แล้วก็ทำให้เราเดินผ่านไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำประตูอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันจะประหยัดพื้นที่มากนะ เออ วงจรก็ใช้น้อยครับ ของก็ใช้น้อยมากนะครับ ไม่ต้องสไลด์ไปด้านข้างอะไรให้ เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าความสวยงามนี่ก็อาจจะสู้บานสไลด์ไม่ค่อยได้ แต่ว่า ถ้าถามพี่นะ จริงๆทำอย่างเงี้ยง่ายกว่าแล้วก็สวยงามกว่าเยอะนะครับ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะซ่อนวงจรนะครับ ซ่อนวงจรก็ ตรงเนี้ยจะต้องหันขึ้นนะครับ อ่า แนะนำว่าให้เจาะลงไปสองช่องนะครับ เพราะว่าไอ้บล็อกเนี้ยมันใช้ยาก เออพูดตามตรงเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วก็เราก็ต้องวางให้มันหันด้านข้างให้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เออตอนนี้พอวางไปปุ๊บเนี่ย ตามปกติแล้วมันจะพุ่งไปด้านข้างแบบนี้ครับ มันจะเปิดสายด้านข้างอัตโนมัติเวลาเราวางแนวราบนะ เออเราก็ไปปิดมันก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เปิดแนวตรงขึ้นมาเพื่อให้มันขึ้นมาหามอเตอร์นะทุกคนนะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราอาจจะ ปิดกั้นไว้นิดนึงนะทุกคนนะ เออป้องกัน monster มาเกิดนะครับ อ่า ด้านนี้ก็จ่ายกระแสไฟตรงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ออกมาตรงนี้นิดนึง นะ วางตรงไปด้านนี้ต่อนะครับ อ่า ให้มันเข้าไปตรงนี้เห็นไหมมันมีลูกศรชี้บอกนะว่ามันหันหน้าไปทางไหนอยู่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ พี่อาจจะวางอย่างนี้ก็ได้นะ เออ วางอย่างนี้ไปเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ย วางทับแบบนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ มันจะก้มหน้านะครับ เพราะฉะนั้นพี่ต้องเอาบล็อกอะไรมารองนิดนึงครับ แบบนี้นะครับ หรือไม่ก็แปะไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วางชี้ไปด้านนี้นะทุกคนนะ โอเคครับ เพื่อให้ตูดสี่เหลี่ยมมันหันมาทางตัวนี้นะ เออ มันจะได้มารับพลังงานจากตัวนี้ได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วพี่ก็ มาทำการ ลากสายลงมาข้างล่างครับ เพื่อให้มันเลี้ยวนะทุกคนนะ แล้วเราก็ปิดกำแพงให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เอามาให้ถึงประมาณตรงนี้นะ แต่ทำไมไม่ลงมาเนี่ย เออ ประมาณแบบนี้ครับทุกคนครับ อ่า เรียบร้อยครับ <laughs> เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ชอบไอ้รูเล็กๆตรงนี้นะ เราก็อาจจะ ลากบล็อกนะครับ ออกมาบางนิดนึงก็ได้นะครับ อ่า แบบนี้ครับทุกคนครับ เออ สวิตช์เราก็จะใช้ได้แล้ว เห็นไหม ก็จะปิดเปิดประตูได้แล้วครับ อันนี้ก็ เป็นประตูบานพับนะครับ ประตูบานพับนะ สำหรับใครถ้าชอบนะครับ ก็สามารถไปทำได้นะครับ ซึ่งตัวประตูตรงเนี้ย เราสามารถออกแบบให้มันสวยงามได้เลยนะ เราสามารถปั้นโมเดลเป็นบานพับสวยๆมาใส่ได้เลยนะครับ เออ อ่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ